เช็คด่วน 2 สิ่งที่บอกว่าแฟนกำลังนอกใจคุณ เขาไม่รู้ว่าเขาจะไปต่อหรือถอยดี ถ้าเกิดแฟนทำสิ่งนั้นสิ่งนี้มา ผมก็เลยสรุปให้นะครับเป็น 2 อาการนะ ที่คุณสังเกตได้ว่าแฟนของคุณเริ่มนอกใจ เริ่มมีคนใหม่ หรืออาจจะเพิ่งเริ่มต้นนิดเดียวนะครับ คุณยังสามารถดึงเขากลับมาได้นะครับ แต่คุณต้องรู้ 2 อาการนี้ก่อน ข้อที่ 1 ก็คือ อาการที่บอกว่าเขาดูหล่อแต่งตัวดีขึ้น เอ๊ะปกติร้อยวันพันปีก็ไม่เห็นจะลุกขึ้นมาแต่งตัว ไม่มาฉีดน้ำหอม คือพูดง่ายๆว่าเซนส์ของผู้หญิงจะจับได้แฟนเนี่ยดูดีเกินไปหรือเปล่าวะ ถ้าเกิดคุณใช้เซนส์ตรงนี้จับได้ นั่นแหละครับเป็นอาการแรกบอกว่าเขากำลังจะนอกใจ และอาการที่2ที่บอกแล้วเพิ่มพลังนอกใจแน่เลยอ่ะ มีความลับมากเกินไป คือคนเราอ่ะก็ต้องมีโลกส่วนตัวเนาะ ไม่ว่าคุณกับแฟนคบกันแล้วเนี่ย เปิดบางอย่างไม่เปิดบางอย่างก็เป็นเรื่องปกตินะครับ อันนี้ไปคุยกันเอาเอง แล้วแต่คู่ของคุณ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคู่ไม่ได้ผิดนะครับ แต่ถ้าเกิดอยู่ๆมีความลับมากกว่าปกติเว้ย เข้าใจไหมนึกภาพตามออกใช่ไหมมากกว่าปกติ คือปกติอาจจะเคยดูมือถือกันได้บ้าง ดูข้อความกันได้บ้าง ก็ไม่อยากไปยุ่งเรื่องส่วนตัวเขามาก แต่ถ้าเกิดอยู่ดีขึ้นดี นอกจากจะหล่อขึ้นแล้ว ดูดีขึ้นแล้วหอมขึ้นแล้ว ยังห่วงมากกว่าเดิมเคยเห็นคลิปใน TikTok ใน YouTube ใช่ไหมครับ ที่เขาทำเป็นเล่นอ่ะที่กินข้าวอยู่เสียงเพลงมาตื้นๆแล้วอีกคนนึงก็รีบจับโทรศัพท์ขึ้นมาเลย อะไรทำนองนั้นนั่นแหละ ถ้าเกิดคุณมีอาการเหล่านี้นะครับ ซึ่งผมจะย้ำเตือนนะว่า สำหรับผู้หญิงเนี่ยมีเซนส์ที่แรงกว่าผู้ชายอยู่แล้ว ถ้าเกิดสิ่งที่ผมพูดไปเนี่ย เอาแค่คุณฟังแล้วคุณรู้สึกว่าเฮ้ยใช่ นั่นแหละครับ ก็ใช่แหละครับ เพราะผู้หญิงมีเซนส์ที่ตรงมากนะครับ 99.99% อะไรทำนองนั้น วิธีแก้นะครับ เอาแบบสรุปนะ ก็คืออย่าเพิ่งไปจับผิดนะครับ เก็บไว้ในใจก่อน แล้วเราก็พาเขาไปอยู่ในโลกใหม่บ้าง เปลี่ยนสถานที่ใหม่ ไปเที่ยวกัน พูดคุยกัน กระดุงกระดิ่งนะครับ แล้วก็มีเรียกเหมือนซีรีส์อ่ะ ซีรีส์ของฉันเพิ่มขึ้นอีก เพิ่มขึ้นอีก เพิ่มเสน่ห์ของคุณในทุกๆด้าน แล้วคุณก็จะทำให้ผู้ชายคนนั้นเฮ้ยไม่อยากไปคนอื่นหรอก อยู่กับแฟนนี่แหละ ดีที่สุดแล้ว ดังนั้นเช็คด่วนถ้าเกิดแฟนของคุณมี2สิ่งนี้ แสดงว่าอาจจะกำลังนอกใจคุณก็ได้